ดูหน้าตาก่อนโอ้โหสุดยอดแม่ครัวจากชัยภูมกับแม่ครัวเกาหลีนะคะสุดยอดทัวมาจากชัยภูมิสั่งตรงมาช้ชยภูมงตงมาจากเกาหลชีช่วยกันช่วยกัน ฟาตีส้มตำฟาตีส้มตำ This is a pork c r a c k i n g right น้องเอภาษาอังกฤษ She bought it She bought it from from Oriental Yeah from Yeah this is a kimchi kimchi ก้กเทร s ผักดองผักดองนะคะผักดองวันนี้เราจะปาร์ตี้ปาร์ตี้ส้มตำกันกออันนี้เป็นกิมจิซุปนะคะบอสนำมากิมจิซุปใส่กับอะนี่ใส่กับเต้าหู้นะคะลูกแข็งเปิดออกมาตองเอ๋จกเอาเลยอันนี้เป็น โจออะ๊ะเลยรุ่นโจ๊กค่ะอันนี้ข้าวเหนียวนะคะนึ่งร้อนๆพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเสียบนึ่งกัน,นะคะ่ะสอนสอนให้บอสทำส้มตำอยากส้มตำยับทำส้มตำ that's what's mean that that's mean ส้มตำ making papaya salad oh ตำส้มตำยับ t Actually m that's a name pretty pretty nice name I love that name ตั้ม m ้ม m ั้ม you know น้าพะพ a y a s a <Yeah>. l a พะ a p าซัลล์ this kind of you know was pretty it's English <S <Yeah. S 1> so they understand Som Tam. ย่อ h แ u ่ huh. right now I think a lot of people a m e r i c a o i n g or whoever they calling เดส่งตามอ้อโซ่ because they see on YouTube that many people many Thai Thai people they post like they make ส่งตาม you know they even write on it ส่งตาม so a lot of people they know and ส่งตาม as a พัพยาศนะ so ส่งตาม yeah ส่งตาม yeah how do you spell it uh S O M uh huh S O M T U M uh huh just like that yeah s o m m t บับน้ำนี่กินบ่ค่อยแซ่บเลยกับตำมุ้งกับน้ำเนยเขียวๆเอาได้กันนะจ้ะแเงี้ยอันนี้กระนามันหอมดีแต่ปีหมักสีไทยโอเค this is gonna be little sugar brown sugar <Yep. S 2> yeah p y e you can use brown or white I like the brown I like the brown sugar yeah I don't very really use white sugar มันมันไม่ได้สกัดมันไม่ได้ใส่สารใส่อะไรไง วั <Krist> นนี้แม่ครัวแม่ครัวเกาหลีกับแม่ครัวมาจากช,ชัยภูมิสั่งตรงมาจากชัยภูมิสังตรงมาจากเกาหลีและชัยภูมิช่วยกันช่วยกันโอ้ยูกำลังจะพยายามบอกว่านี่กูแค่นี้เปล่าไม่ต้องการไม่ต้องการก็ ชุมีก how you gonna know how to make it? yeah m yeah just just little bit yeah yeah just making sauce yeah o on let me taste first taste first มีมีอยู่กุ้งแหงเอากุ้งแหงให้นะเพิโอเคโอ้ไม เยอะเกินไปหรือเปล่าน้องเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนเยี่ยอ่ะๆ just ไล่แตะใจแตะไล่แตะเกิน first time Korean making papaya salad yeah yeah Yeah, it looks very yeah, Uh, test test it one more in here เดิเดน้ำมันสิเบิก่อนเดมมันสิบ่มีรสชาติมันจะไมกลรส่ายาบสิบห้าห้างเลยเดี๋ยวนี้หลพยคนหลายคน u They want to s a y hi t o น o u yeah ย o กท y กทายคุณใช่ ลองลองเอาวิสิตใส่ปลาแดกก็กินเด้พี่น้องจ้าใส่ปลาแดดก็เด็ด กอแล้วละนุ่งเอเดี๋ยวมันจะไอซอสเกินไปเดี๋ยวก็ไม่อร่ยเดีแต่มันจะหมดความเสียบก่อนเดี๋ยวนาคุณจะแซ่บเถอะยำ e กลือปรุงค่ะโอ้โหดูหน้าตาก่อนโหสุดยอดแม่ครัวจากชัยภูมิกับแม่ครัวเกาหลีนะคะสุดยอดเลยด้วยถั่วนาอร่อยมากค่ะน้ำลายไหล

น้องเอบอกครใหญ่กว่าตัวน้องเอกสีสันสุดยอดค่ะสุดยอดเดี๋ยวเราไปเปิดร้านจุ่มจังกันเปิดเย้ ในพระนามของพระเยซูคริสต n amen ดูด t ดูดูดูหน้าตาอย่าไม่หน้าตาแต่ละอย่างมาเด้อพี่น้องแสบแสบด้วยกันค่ะมเด้อแสบแสบ้วยกันนะคะขอตัวทานข้าวก่อนเด้อทีนี้ มัเด้อพี่น้องแสบๆน้องกันเลยชัวคราวโอเคมามาโอเคจะละคนจะละคนว้าเผ็ดมากจนน้ำตาแตกเลยเผ็ดมากจนแบบเหงื่อไหลเวลาจะเผ็ดยัจะเหงื่อไหลเหงื่อเหงื่อแตก it is delicious อ๋อส้มตำอร่อยมากชอบ ชอบส้มตำมตำอร่อยเอ็นจอยด้วพี่น้องเอ็นจอยมาเอ็นจอยเหมือนกันเลย <c oughs> พี่ผมสุกหลายมาหนิห <c oughs> น้องเอสถเมื่อบาอ่ายอะหน่องเอสถึงเมื่อม,ออมื้ออื่นอะได้มันตำส้มตำเด็กวัอะ